มาค่ะ มาต่อกันในเรื่องของกฎล็อกลิขิตรักนะคะ EP 29-31 ค่ะ ต่อมาทนายเถาเห็นว่าเฟยเฟยเครียด เขาจึงพาเฟยเฟยไปกินร้านประจำของเขาในสมัยเรียน และมันก็เป็นร้านเดียวกับของนางเอกที่นางเอกกำลังกินข้าวกับพระเอก เฟยเฟยที่อารมณ์ครุกรุ่นอยู่ก็พูดจาถากถางนางเอก ว่านางเอกอยากรู้ความลับของสามีตัวเองไหม หากอยากรู้ก็เลี้ยงข้าวนางสิ แล้วนางจะเล่าให้ฟัง แล้วคนอย่างนางเอกมีหรอที่จะไม่โต้กลับ เธอได้บอกกับเฟยเฟยว่าถ้าอย่างนั้นเฟยเฟยเขาต้องเลี้ยงข้าวเธอบ้างแล้วแหละ เพราะว่าเธอมีความลับของทนายเถาซึ่งมันเยอะยิ่งกว่าอีก และเฟยเฟยโดนแบบนี้เข้าไปก็หน้าหงายไปเลยค่ะ และในระหว่างนั้นเด็กเสิร์ฟก็บังเอิญทำชามน้ำแกงร้อนๆหกใส่มือของทนายเถา พวกเขาเลยต้องแยกย้าย และเมื่อพระเอกอยู่กับนางเอก เขาก็ยอมรับว่าทนายเถาเป็นผู้ชายที่ดีคนหนึ่งเลย หากนางเอกอยู่กับเขานางเอกอาจจะมีความสุขก็ได้ นางเอกเลยเถียงว่านี่เธอแต่งงานแล้วนะ ต่อให้เป็นการแต่งงานปลอมๆ เธอก็จะไม่หย่าเด็ดขาด และเธอก็ขอโทษเขาที่ในวันนี้เธอพาเขามาที่งานแล้วก็ต้องเจอกับคนที่ไม่อยากเจอ ซึ่งพระเอกก็ไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรเลย เขายอมรับว่ายังไงเขาก็ต้องเผชิญกับความจริงให้ได้ แต่ถึงแม้ปากเขาจะพูดไปแบบนั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วในตาของเขาอะยังมีน้ำตาซึมอยู่เลย ส่วนทางด้านเฟยเฟยนางโกรธจนสติแตก เพราะนางเอกนั่นแหละเป็นต้นเหตุให้มือของทนายเถาเจ็บ หากเขาเป็นแผลเป็นแล้วมันจะกระทบกับงานแต่งไหม ทนายเถาได้ทีจึงบอกว่าให้เราเลื่อนงานแต่งไปก่อนดีไหม แค่นั้นแหละ มันก็เหมือนฟ้าผ่ากลางใจเฟยเฟย และนางก็ได้พรั่งพรูความรู้สึกของตัวเองออกมาทั้งหมด ว่าตั้งแต่ที่เขาเซ็นสัญญาก่อนการแต่งงานทนายเถาก็เปลี่ยนไป และนางก็รู้ด้วยว่าทนายเถายังมีความรู้สึกกับนางเอกอยู่ สายตาที่เขามองนางเอกแบบนั้น เขาเคยคิดถึงนางบ้างไหม และความรู้สึกรักที่เฟยเฟยมีให้กับทนายเถามันก็มากล้น จนเกิดอาการหึงหวง เฟยเฟยจึงบอกว่านางจะทำยังไงก็ได้ ให้นางเอกอยู่ที่สำนักงานทนายความนี้ต่อไปไม่ได้อีก ส่วนพระเอกเขาก็เล่าให้นางเอกฟังถึงเรื่องในอดีต ที่ตอนนั้นประธานชิวบอกให้เขาทุ่มทุนซื้อหุ้นของให้โปรเทคโนโลยีเข้ามา ตอนนั้นเขาไม่สามารถโต้แย้งได้เลยเพราะหุ้นตัวนี้มีพื้นฐานที่ดีมากๆ แต่ว่าไม่ทันไรก็เจอบริษัทคู่แข่งออกผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมา หุ้นให้ปัวจึงล้มแล้วเขาก็แพ้ทั้งกระดาน ส่วนหวังเจียเซินเขาอิจฉาพระเอกมาตั้งแต่ที่พระเอกเข้าทำงานที่นี่แล้ว ดังนั้นเขาจึงแกล้งทำเป็นเพื่อนผู้หวังดีกับพระเอกจนพระเอกตายใจ จากนั้นเขาก็ทำเป็นว่าเขาจะช่วยพระเอกโดยการเป็นพยานให้ แต่เขาก็กลับคำแล้วก็โทษว่าพระเอกเป็นคนทำเรื่องนี้แต่เพียงผู้เดียว พระเอกจะต้องซมซานกลับจากแคนาดามาอยู่บ้านแล้วก็ไม่ทำงาน น้ำหนักลดวันๆทำแต่เรื่องไร้สาระ เพราะว่าตอนแรกเขาพยายามหางานทำที่จีนแล้ว แต่เป็นเพราะว่าประธานชิวบอกเขาในวันที่เขาลาออก ว่าหากเขาเดินออกไปวันนี้ ประธานชิวจะไม่มีวันให้เขากลับมาอยู่ในวงการนี้ได้อีก และประธานชิวก็แกล้งเขาแบบนี้จริงๆ นางเอกก็บอกว่าต่อไปเนี้ยไม่เป็นอะไรแล้วนะ เราสองคนจะผ่านอุปสรรคต่างๆไปด้วยกัน และพอนางเอกพูดแบบนี้ต่อมน้ำตาของเขาก็แตกอีกครั้ง เพราะพระเอกรับรู้ได้ว่านางเอกเป็นห่วงเขาจริงๆ วันต่อมาพ่อของพระเอกก็ได้มาหาพระเอกถึงที่บ้าน ซึ่งวันก่อนเป็นเพราะว่าทนายหลี่ใต้ได้เข้าไปหาพระเอก และเป็นเพราะว่าตอนนี้หลี่ใต้เป็นทนายของประธานชิว ดังนั้นแล้วนางจึงอยากให้พระเอกในฐานะลูกน้องเก่าของประธานชิว มาเป็นพยานข้างฝั่งประธานชิวได้ไหม ซึ่งหลี่ใต้ก็โดนแม่ของพระเอกว่าไปแล้วว่าประธานชิวทำแบบนี้กับลูกชายของนางไว้ แล้วหวังจะให้ลูกชายของนางไปช่วยอะไรอีก เขารู้บ้างหรือเปล่าว่าพระเอกไม่ได้ทำงานมา4 ปีแล้ว หากไม่มีประธานชิว พระเอกคงสำเร็จด้านการงาน แล้วก็คงมีหลานให้นางอุ้มไปตั้งนานแล้ว และแล้วแม่ของพระเอกก็หลุดพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดกับหลี่ใต้ออกไป ส่วนพระเอกเขาก็กลุ้มใจว่าเขาควรจะทำยังไงดี เพราะว่าใจจริงแล้วเขาก็ไม่ใช่คนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นขนาดนั้น พ่อจึงพูดอะไรทิ้งท้ายก่อนจากไปว่า พ่ออยากให้เขาช่วยเหลือตัวเองก่อน ช่วยความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็เรียนรู้ที่จะให้อภัยคนอื่น ณ สำนักงานทนายความ เหยาเหยาคนที่เป็นผู้จัดการของโรงแรมเทียนหางในวันนั้น ก็เดินเข้ามาต่อรองกับทนายเถาว่า เรื่องราวที่เหอตรงห้าพูดไม่เป็นความจริง เธอไม่ได้ไล่ตรงหน้าออกจากโรงแรมตอนตี 3นะ แล้วแถมตรงหน้าต่างหากที่ทำร้ายพนักงานของเธอ ทนายเถาจึงรู้สึกว่าเรื่องนี้มันมีอะไรไม่ชอบมาพากล แล้วฝั่งไหนกันแน่ที่พูดโกหก ส่วนเฟยเฟยนางก็เชื่อมั่นว่าตรงหน้าพูดจริง เพราะไม่ว่ายังไงตรงหน้าก็บาดเจ็บจากโรงแรมนี้ แล้วผู้จัดการเหยาเหยาก็ไม่ได้ดูแลอะไรเธอเลย ซึ่งทนายเถาก็บอกปัดแล้วก็บอกว่าไม่เห็นด้วยกับเฟยเฟย เพราะว่าหากเราไม่สืบหาหลักฐานที่แน่ชัดกว่านี้ บางทีหากเรื่องนี้แดงขึ้นมาแล้วปรากฏว่าตรงหน้าผิด สำนักงานทนายของเราก็อาจจะโดนลดความน่าเชื่อถือลงไปด้วย หลังจากประชุม เฟยเฟยก็โกรธทนายเถาอย่างแรง ว่าทำไมเขาถึงได้หักหน้าเธอแบบนั้น มีอะไรก็ควรจะพูดกับนางก่อนได้ไหม ทำไมต้องพูดขัดนางแบบนั้นด้วย ส่วนนางเอกในที่สุดเธอก็ได้ย้ายห้องทำงานแล้ว แล้วก็เป็นห้องทำงานที่ใหม่แล้วก็ใหญ่กว่าเดิม ประธานถังก็มาดีใจกับนางเอกด้วย แล้วก็ได้มอบภารกิจใหม่ให้กับเธอ นั่นก็คือการดูแลหวังเจียเซิน เพราะในเมื่อตอนนี้สำนักงานทนายความของนางอยากร่วมธุรกิจกับหูผิง ดังนั้นแล้วหวังเจียเซินคนนี้จึงเป็นตัวแทนมาคุยแล้วก็มาตรวจสอบก่อนหูผิง ซึ่งนางเอกที่ไม่ค่อยชอบเจียเซินอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเป็นคู่อริของพระเอก เธอก็พยายามที่จะหลบเลี่ยงเขา แต่ว่าเจียเซินก็พยายามหาเรื่องคุยกับนางเอกจนได้ ส่วนพระเอกก่อนที่เขาจะรับปากช่วยประธานชิว เขาก็ขอเข้าไปคุยกับประธานชิวให้รู้เรื่องก่อน และเขาก็ถามตรงๆไปเลยว่าทำไมประธานชิวถึงได้บอกให้เขาซื้อหุ้นให้โปในวันนั้น นั่นเป็นเพราะว่าประธานชิวได้รับเงินใต้โต๊ะมาหรือเปล่า ซึ่งประธานชิวก็ตอบอะไรไม่ได้ ส่วนหลี่ใต้นางได้โทรหานางเอกแล้วก็นัดเจอ เพราะว่านางจะมาแลกเปลี่ยนบางอย่างกับนางเอกนั่นก็คือ นางอยากให้นางเอกเกลี้ยกล่อมให้พระเอกช่วยประธานชิว โดยแลกกับที่นางจะเก็บความลับของพระเอก ที่ว่าพระเอกไม่ได้เพิ่งกลับมาจากเมืองนอก เพราะว่าเขาไม่มีงานทำมา4 ปีแล้ว ส่วนพระเอกเอาจริงๆ เขาก็ยังเด็กอยู่ ในเมื่อเขาตัดสินใจไม่ได้ว่าเขาจะช่วยประธานชิวหรือไม่ช่วยดี เขาจึงขอไปปรึกษาเต่าตัวน้อยก่อน แล้วผลก็ปรากฏว่าเต่าตัวน้อยเลือกว่าต้องช่วย ซึ่งมันก็คือตรงกับใจของพระเอกนั่นแหละ ตกดึกเมื่อนางเอกกลับมา พระเอกก็คอยเอาน้ำอุ่นมาแช่เท้าให้กับนางเอก พอเขารู้ว่านางเอกเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว นางเอกเลยบอกเขาว่าตอนนี้เจเซินได้เข้ามาอยู่ในบริษัทของเธอ และเธอก็ต้องคอยดูแลเขาด้วย ดังนั้นแล้วเธอจึงอยากรู้จุดอ่อนของเจเซินจะได้รับมือได้ถูก พระเอกจึงบอกว่าคนอย่างเจเซินจะมีจุดอ่อนหรอ เพราะไม่อย่างนั้นเขาคงไม่เดินมาถึงจุดนี้ได้หรอก วันต่อมานางเอกเห็นว่ามือของทนายเถายังบาดเจ็บอยู่ เธอเลยอาสาขับรถให้กับเขา แล้วเธอก็รู้ว่าเขากำลังไปสืบคดีของตรงหน้า เธอเลยขอเข้าช่วย แล้วก็เข้าไปที่โรงแรมนี้ โดยอัดวิดีโอให้กับเขา และทนายเถาก็เจอหลักฐานบางอย่าง ซึ่งมันก็คือกล้องหน้ารถของโรงแรม ส่วนเฟยเฟย เธอก็โทรไปขอหลักฐานจากตรงหน้าเหมือนกัน ซึ่งตรงหน้าก็บอกว่านางมีพยานบุคคล แต่ว่านางไม่สะดวกให้เฟยเฟยเจอกับพยานคนนี้ตอนนี้ ต่อมานักสืบจี้ก็บอกกับทนายเถาว่าตอนนี้เฟยเฟยกำลังตามสืบเรื่องของพระเอกอยู่ และนี่มันก็คือหลักฐานที่บ่งบอกว่าพระเอกไม่มีงานทำมา4 ปีแล้ว ทนายเถาจึงได้บอกนักสืบจี้ว่าอย่าเพิ่งบอกเฟยเฟยและให้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับก่อน คือเฟยเฟยกะจะเอานางเอกออกจริงๆ นางจึงได้ลอบการนางเอกลับหลังแบบนี้ ส่วนนางเอกที่ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวก็สวีทกับพระเอก เธอได้ทำอาหารให้เขากิน เอาใจเขาสารพัด พระเอกก็คอยปรึกษาว่าเขาควรจะช่วยประธานชิวดีไหม นางเอกก็สนับสนุนว่าไม่ว่าพระเอกจะเลือกอะไร เธอสนับสนุนหมด แต่ว่าเอาจริงๆแล้ว เธอก็อยากแก้แค้นประธานชิวเหมือนกัน เพราะเขาควรได้รับกรรมที่เขาเคยทำกับพระเอกไว้ แต่แล้วนางเอกก็นึกขึ้นมาได้ว่าหลี่ใต้มาเตือนเธอว่าจะต้องให้พระเอกช่วยเป็นพยานให้กับประธานชิวนี่นา ดังนั้นแล้วนางเอกจึงกลับคำ แล้วพระเอกก็สงสัย นางเอกเลยต้องสารภาพไปว่าโดนหลี่ใต้ขู่มา พระเอกได้ยินดังนั้นก็เลยงอนตุ๊บป่องเดินเข้าห้องไปเลย วันต่อมาผู้จัดการธนาคารก็จะเลื่อนตำแหน่งให้กับพระเอก แต่พระเอกกลับบอกว่าไม่เอา เพราะพระเอกอยากจะแกล้งใช่เลี่ยง ก็ใช่เลี่ยงเองเขาก็อยากจะพึ่งใบบุญเพื่อนคนนี้ อยากจะได้เลื่อนตำแหน่งแล้วก็ขึ้นเงินเดือนกับเขาสักที ส่วนนางเอกก็โดนเฟยเฟยมาเหวี่ยงแล้วก็วีน เพราะเฟยเฟยรู้มาว่านางเอกไปตามสืบคดีของตรงหน้าถึงที่โรงแรม แบบนี้นางเอกไม่ได้ไว้หน้านางเลยนะ แล้วแถมนางเอกยังกล้าหลอกใช้ทนายเถาด้วย นางเอกเห็นว่าเฟยเฟยใช้อารมณ์เต็มๆ ไม่ได้ใช้เหตุผลอะไรเลย และเธอก็ไม่ยอมเหมือนกัน เธอได้ตอบกลับไปเลยว่าทนายเถายินยอมให้เธอหลอกใช้หรือเปล่าล่ะ แหมเฟยเฟยโดนนางเอกตอกไปตั้งหลายทีแล้วเธอก็ไม่เข็ด และครั้งนี้เฟยเฟยก็ยังโดนนางเอกตอกกลับอีกเหมือนกัน ทนายเถาจึงต้องลากตัวเฟยเฟยออกมาก่อน และมันก็เลยทำให้เฟยเฟยกับทนายเถาทะเลาะกันยกใหญ่ เพราะว่าทนายเถารู้แล้วว่าตรงหน้าโกหก ส่วนเฟยเฟยก็ไม่ยอม นางอยากเข้าข้างตรงหน้าเพราะพ่อของนางเป็นคนนำคดีนี้มาให้กับนางเอง และแล้วความจริงก็เปิดเผย ตรงหน้านางรู้ว่าอะไรเป็นอะไร แต่ที่นางยืนยันจะฟ้องร้องน่าเป็นเพราะว่าโรงแรมเทียนหาง อยากให้นางฟ้องร้องผู้จัดการเหยาเหยา เพราะว่าโรงแรมเนี้ยอยากบีบให้เหยาเหยาออกนั่นเอง และความลับนี้มันก็ทำให้ทนายเถาอึ้งไปเลย เพราะเขาเองก็ไม่อยากที่จะรับกับความอยุติธรรมแบบนี้ ส่วนนางเอกก็ปวดหัวกับเหล่าเฉียว เพราะว่าเหล่าเฉียวได้หลุดพูดเรื่องประวัติส่วนตัวของเธอกับพระเอกให้กับเจียเซินฟังจนหมดแล้ว และตอนนี้เจียเซินเลยมาขู่นางเอกว่าหากไม่อยากให้เขาเปิดโปงความลับของพระเอก นางเอกจะต้องไปกินข้าว2 ต่อ 2กับเขา นางเอกเลยขอถามเขาไปตรงๆเลยว่าทำไมตอนนั้นเขาจึงต้องใส่ร้ายพระเอกด้วย เจียเซินจึงบอกว่าแล้วจะให้เขาเลือกใครล่ะ ระหว่างพระเอกที่เป็นเด็กใหม่ไฟแรง กับประธานชิวที่เป็นอาจารย์ของเขา ยังไงเขาก็ต้องเลือกประธานชิวอยู่แล้ว ดังนั้นพระเอกจึงต้องเป็นแพะรับบาปแทนประธานชิวไป ทางด้านทนายเถาเขาตัดสินใจไปบอกเฟยเฟยว่าเขาจะไม่รับคดีของตรงหน้าแล้ว แต่ว่าเฟยเฟยก็บอกว่าไม่ได้นะ เพราะว่าหากทนายเถาทำคดีนี้สำเร็จ แล้วก็เกลี้ยกล่อมหูผิงได้ ทนายเถาก็จะได้ลัดคิวขึ้นเป็นทนายความหุ้นส่วนชั้น 11 ซึ่งทนายเถาก็ได้แต่กระอักกระอ่วน ต่อมาประธานถังก็มาบอกความลับบางอย่างกับนางเอก นั่นก็คือเฟยเฟยจะใช้เส้นให้ทนายเถาได้ขึ้นเป็นทนายความหุ้นส่วน แล้วนางก็จะบีบนางเอกให้ออกด้วย ดังนั้นแล้วประธานถังจึงอยากให้นางเอกโต้กลับ เพราะว่าตอนนี้ตรงหน้ากำลังจะหย่ากับหูผิง ดังนั้นแล้วการทำดีกับตรงหน้าก็ไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่ ส่วนนางเอกจะต้องดูแลเจียเซินเพื่อให้เขาเลือกเราให้ได้ วันต่อมาก็เป็นวันที่พระเอกจะต้องไปขึ้นศาลเพื่อเป็นพยาน ซึ่งมันก็ตรงกับวันที่เหยาเหยากับตรงหน้าขึ้นศาลเหมือนกัน แล้วก็คงไม่ต้องเดา เพราะว่าถึงแม้เหยาเหยาจะพูดอะไร แต่ว่าตรงหน้านางได้ซื้อไว้ทั้งพยานบุคคลแล้วก็หลักฐานไว้หมดแล้ว ครั้งนี้เหยาเหยาจึงแพ้แบบหมดรูป ส่วนพระเอกเขาก็ให้การทุกอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี แล้ววันนี้ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไป ประธานชิวถึงกับก้มหัวขอบคุณพระเอกณด้านหน้าศาลก็มีสื่อมาทำข่าวของตรงหน้ากันยกใหญ่ ตอนนั้นพอนักข่าวเห็นว่าเหยาเหยาเดินออกมาก็พยายามไปทำข่าวแต่ปรากฏว่าไม่ใช่เหยาเหยานางคือหลี่ใต้ ส่วนเหยาเหยาตัวจริงพระเอกได้ช่วยเธอให้เธอได้ขึ้นรถหนีนักข่าวออกไปแล้ว เพราะว่าจริงๆแล้วเหยาเหยาคือแฟนเก่าของพระเอก รูปที่นางเอกชอบก็เป็นรูปที่เหยาเหยาเนี่ยแหละเป็นคนถ่ายให้พระเอกในวันนั้น และที่พวกเขาเลิกกันไปตอนนั้นน่ะเป็นเพราะพระเอกจะไปแคนาดา แล้วแถมประธานชิวจะยกลูกสาวให้กับพระเอกด้วย เหยาเหยาจึงขอเลิกกับพระเอก ส่วนหลีใต้นางได้มาบอกพระเอกว่าตอนนี้ประธานชิวกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันแล้วก็อยู่โรงพยาบาลแล้ว แต่พระเอกเขาบอกว่าเขาสงสัยว่าประธานชิวจะเป็นโรคอัลไซเมอร์ ส่วนทางด้านนางเอกในที่สุดเธอก็ต้องมากินข้าว2 ต่อ 2กับเจียเซิน และเจียเซินก็พูดจาหวานล้อมว่านางเอกเป็นคนเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้ไม่ควรที่จะหยุดอยู่แค่ชั้น11ซึ่งนางเอกสามารถไปไกลได้มากกว่านั้นและเขาก็พร้อมยอมช่วยนางเอกด้วย ส่วนพระเอกกับหลี่ใต้ก็ได้มาดูประธานชิวที่โรงพยาบาล หลี่ใต้เลยได้ถามว่าพระเอกรู้จักกับเหยาเหยาได้ยังไงแล้วทำไมเขาจะต้องช่วยเหยาเหยาด้วย ซึ่งพระเอกก็ไม่ยอมตอบ แต่ว่าการไม่ตอบแบบนี้หลี่ใต้ก็เดาได้แล้วว่าความสัมพันธ์ของเขากับเหยาเหยาไม่ธรรมดา ส่วนนางเอกเธอก็เพิ่งรู้จักเจียเซินว่าประธานชิวจะยกลูกสาวให้กับพระเอก นางเอกมารู้เรื่องราวเก่าๆของพระเอกแบบนี้ก็เล่นเอาเธอกุ้มใจเป็นเหมือนกัน แล้วแถมหลี่ใต้ยังจะมาเยาะเย้ยนางเอกอีกว่าพระเอกกับเหยาเหยารู้จักกันแบบไม่ธรรมดาแบบนี้แล้วมายิ่งขยี้ใจนางเอกเข้าไปอีก